ผมเชื่อว่าทุกคนมีฝันผมก็เหมือนกันฝันอยากมีรถสักคันกีกี้อย่า,มาัมแต่เล่นสิลูกเดีย๋ยวก็ไม่ลงเรียนไม่ทันหรอกใครจะเชื่อว่าในสักนานา,นาต้องทําทุกอย่างเพื่อให้ได้ในสิ่งที่ชอบด้วยตัวของผมเอง6เดือนกับการขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างและฝันที่ผมอยากได้ใกล้จะเป็นจริงกีกี้ทำไมลูกทําแบบนี้อะอย่าอยู่เมืองไทยเลยจะอยู่ที่ไหน เป้าหมายที่วางไว้ยังไปไม่ถึง <Hey! S 1> ไม่มีวันที่จะลม้มเลิกไม่ถอยและไม่เคยใช้ต้นทุนชีวิตที่ผมมีมาตั้งแต่เกิดผมเริ่มจากศูนย์คุณก็เริ่มจากศูนย์ได้ <Hey! S 1> เป้าหมายมีไว้พุ่งชนกระทิงแดง